ส่วนการสืบทอดพระพุทธศาสนาและวิถีชาวพุทธในวันพระใหญ่พื้นที่อื่นๆค่ะยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีชาวอำเภอท่าฉางเขามีประเพณีชักพระบกที่สืบทอดมานานกว่า500 ปี เนี่ยค่ะบรรยากาศสนุกสนานนะคะเป็นความพร้อมใจและพลังศรัทธาของชาวตำบลเสวียดอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีในการร่วมประเพณีชักพระบกโดยเป็นการอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นเรือบกที่ไม่มีล้อจากประตูวัดใหญ่ไปยังวัดท่าเสวียดลากผ่านไปตามทุ่งนารวมระยะทางประมาณ1 กิโลเมตรค่ะ ระหว่างทางก็จะมีการละเล่นสร้างความสนุกสนานความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชุมชนนะคะ นี่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นที่สืบทอดมามากกว่า500 ปีและจัดขึ้นเพียงปีละครั้งเท่านั้นในวันพระใหญ่15 ค่ำเดือน 6 วิสาขบูชา
การลากพระจะลากในเส้นทางท้องนาท้องไร่ ซึ่งจะเป็นเส้นทางเดิมตลอด เราไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางในการลากพระได้ตามความเชื่อว่า ถ้ากรณีที่เราเปลี่ยนเส้นทางการลากพระชักพระจะเกิดอาเพศ เช่นเกิดฟ้าผ่า เป็นต้นนะคะ อย่างคำเล่าขานที่เขาได้กล่าวกันมาค่ะ